โอ้หนูกลัวแม่นะเนี่ย เออเออ
ท่านผู้ชมครับท่านกำลังชมบทบาทการแสดงจากสะใภ้บ้านโป่งครับ
เฮ้ย
เมื่อวานนี้กฤษดาไปโคราชเขาบอกเอาเขยมาฝากบ้านโป่งจ๋าเอาลูกสะใภ้มาฝากจ้า
โอ้โอ้ สงสารจังเลยนะนะ สงสารคนบ้านโป่งจังเลยนะนะ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว วันนี้เรามาเจอคนบ้านโป่งเป็นพันคนเลย
เฮ้ยตื่น
ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยสิลูกสะใภ้บ้านโป่ง
เออทุกคนทุกคน
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เราเป็นคนโคราชใช่ไหม
ใช่
พูดแบบโคราชฝากตัวกับเขาเลย
เอาเขาจะฟังรู้เรื่องนะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เขาจะฟังหนูรู้เรื่องนะทีเนี้ย โอเค บ้านโป่งเอ้ย บ้านโป่งเอ้ย น้องสวยไหม นี่ไงสะใภ้บ้านโป่
โอ้โห
ง อย่านี่นะนี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห ขลังขลังเป็นเป็นหนูเป็นหนึ่งเด้อขลังเอ้ย เบาเรื่องไปเลย เขาจะฟังนี่แก เออเออเอาแหละหนูน่ะมันเล่นตั้งนี่หนูเต็มที่เลยเด้ เมื่อวานไปบ้านหนูมา หนูก็หนูก็พาคนเนี้ยพาคนเนี้ยไปฝาก แต่ว่าวันนี้มาบ้านเขา อะไร นั่งที่ที่นั่งที่ที่ อ๋อ โอเค เดี๋ยวหนูจำหนูจะไปตามหาคนนี้แต่ไม่ต้องตามหาไกลหรอกเพราะว่าเขาอยู่ที่บ้านปุ่งนี่แหละ หล่อมากไอเลิฟ เมื่อไรแบตของแม่เขาจะหมดสักทีนึงอะนะ อ๋อไม่ได้นี่หวะฝากตัวอยู่นี่หวะ ไม่ได้ไม่ได้ขออภัยที ไปหาแฟนดีกว่าถ้าอย่างนั้นนะโอ้
เดี๋ยว
เสียงข้างหลังดังมากเลยอะ
เสียงอะไรอ่ะ
ข้างหลังนั่นน่ะ
หนังเหรอ
หนังใคร
หลวงพ่อหามา
อ๋อไม่เป็นไร ไม่ ถ้าถ้าหลวงพ่อเอาเรียกทำไมนึกว่าจะให้รางวัล หลวงฝักบอกหลวงพ่อทีเถอะ
ทำไมอ่ะ
จะดูลิเก หาหนังทำไม
เออ
เออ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 หยอกหยอกหยอกหลวงพ่อนิดเดียวเพคะ หยอกหลวงพ่อนิดเดียว เพิ่งเคยมาเล่นครั้งแรกเขินวะ ขออภัยนะไปหาแฟนดีกว่าถ้าอย่างนั้นแฟนน่าจะอยู่แถวแถวโรงหนังละล่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเพื่อ
ถ้าจะไปเนี่ยต้องไปแบบบ้านโป่ง
โอมีไปแบบบนโป่งได้เนี่ย
มีมีไปแบบบ้านโป่ง
โอตอนนี้เขามีประเพณีด้วยเนี่ย
มีมี
ทำไงที่นี่
ถ้าจะไปหาแฟนต้องไปแบบบ้านโป่งไปแบบไม่ธรรมดา